ปัญหาเดียวใช่ไหมคะก็คือเราไม่มีความมั่นใจเวลาเราใส่เสื้อผ้าตัวเล็กๆอะไรอย่างนี้มันไม่สวยอะค่ะพอเราได้แบบทำแบบไซส์พอดีตัวใช่ไหมคะแบบมันใส่เสื้อผ้าสวยขึ้นเพราะเราอยากได้ลุคที่น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องเน้นเซ็กซี่อะไรมาก
อืม
ซิลิโคน Motiva เนี่ยมันต้องวัดขนาดให้พอดีเป๊ะเลยจะต่างกับซิลิโคนอื่นๆหมอคนไหนที่ถนัดทำซิลิโคนผิวทรายยี่ห้ออื่นพอมาทำ Motiva แล้วก็เกิดปัญหาได้ เพราะว่าไปวัดไซส์ใหญ่
อืม
ใช่
หมอต้องละเอียดในการที่จะวัดให้พอดีเพราะว่าถ้ามันไม่พอดีเกินไปนิดเดียวมันก็ไหลง่าย
คุณหมอว่าละเอียดมาก
อ่า
แฝดง่ายผิดทรงง่ายถ้าไม่ละเอียดเป๊ะจริงๆเนี่ยมีสิทธิ์เบี้ยว
อ่า
เป็นการทำศัลยกรรมที่ไม่เจ็บเลยคือทำจมูกยังเจ็บกว่า
อืม
สวัสดีครับ
ค่ะกลับมาพบกับรายการเรียลรีวิวที่ Dream Clinic กันนะคะวันนี้เนาะเรามีแขกรับเชิญพิเศษเนาะเป็นสาวตัวเล็กที่อยากทำหน้าอกให้เป็นไซส์แบบธรรมชาตินะคะแล้วก็คนไข้เนี่ยเดินทางมาไกลเลยแล้วก็ตัดสินใจดูคุณหมอเนี่ยบอกว่าดูมาตั้งแต่เรียนจบคือ4-5ปีอะกว่าจะตัดสินใจว่าฉันจะทำหน้าอก
สวัสดีค่ะชื่อไมค์นะคะ
อืม
ก็เป็นทำธุรกิจส่วนตัวนะคะก็สนใจที่จะทำหน้าอกมานานมากๆแล้วค่ะตั้งแต่เรียนจบใหม่ๆเลยดูคลินิกของคุณหมอเพราะว่าตอบโจทย์เราตรงที่เราอยากได้ไซส์ที่เป็นธรรมชาติค่ะ
ค่ะ อืม อืม
ไม่เป็นบล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคลินิกที่ปลอดภัยนะคะมีการแบบดมยาโดยวิสัญญีแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าความปลอดภัยมันต้องมาอันดับแรกเลยอะค่ะ
อืม
ในการทำศัลยกรรม
อ่า
หน้าอกอะค่ะอยากใช่เหมือนเป็นการ
ใหญ่ ใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ในชีวิต
อืม
ก็คือต้องเลือกนิดนึงเนาะอันนี้ก็
ต้องเลือก
เดินทางมาจากสุราษฎร์เลย
ค่ะ
คือบ้านอยู่สุราษฎร์นะครับทำถึงจะไกลนิดนึงก็ยอมที่จะเดินทาง
บ้านอยู่สุราษฎร์ ก็ยอม
อืม
เพื่อความปลอดภัยของเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็4 ปีที่ดูมาปกติเราดูรีวิวเนี่ยเราเลือกจากอะไร
ค่ะ ค่ะ ดูความเป็นธรรมชาติอันดับแรกเลยค่ะ
อืม
ดูความเป็นธรรมชาติดูที่คุณหมอลงรีวิวอะไรเงี้ยค่ะดูใน
ค่ะ
YouTube บ้างอะไรเงี้ยค่ะว่า
อือหือ
คนที่เขาทำมาแล้วเนี่ยเขามี เอฟเฟกต์ยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อื
ก็
ม
ของคุณหมอก็แบบก็สวยทั้งนั้นเลยค่ะ
อ่า ก็คือเลยมีโจทย์ในใจว่าอยากได้หน้าอกที่สวยแล้วก็เป็นธรรมชาติอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะไม่เน้นไซส์ใหญ่มากเนี่ยแบบพอดีตัวอะไรเงี้ยค่ะคือแบบว่าอยากได้แบบ
อืม
Motiva
อืม
ไซส์เล็กอย่างเงี้ยค่ะ request ไปว่า275
อืม อื
แต่ว่า
ม
คุณหมอบอกว่าขอเป็น315อะไรเงี้ยค่ะก็โชคดีมากๆนะคะที่เชื่อคุณหมอเพราะว่าถ้าเกิด275น่าจะเล็กไป
ค่ะ อื
เล็กไป
ม
อันนี้มันพอดีตัวอย่างเงี้ย
มันพอดีตัวเนาะคือ
อืม
ค่ะ
แสดงว่ามีไซส์ในใจกับมีซิลิโคนในใจมาแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วตอนวันปรึกษานี่มีการติดต่อพูดคุยกันยากไหมกว่าที่เราจะแบบเดินทางเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ติดต่อผ่านไลน์กับแอดมินก็คือแอดมินตอบดีตลอดค่ะให้คำปรึกษาตลอด
อื แล้ววันที่มาปรึกษาคุณหมอเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คุณหมอใจดีค่ะแบบเราถามได้เลยค่ะอยากรู้อะไรก็คือถามไปได้เลยคุณหมอก็แบบมีคำตอบให้
นั้น
จริงๆที่ดูไซส์มาเพราะเราดูรีวิวมารู้สึกว่า 2.5 มันใหญ่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่มันใหญ่สำหรับคนอื่นไงคะบางทีแบบแต่กับตัวเราอ่ะมันอาจจะเล็ก
อ่า อ๋อ
อืม
ค่ะ
เหมือนต้องมาลองเองอะเนาะเพราะว่าถ้าเดินดูรูปก่อนก็จะมีเนื้อเดิมอยู่แล้วสัก150ซีซีเนาะแต่
ใช่ค่ะต้องมาลองเอง
ค่ะ
ว่าเนื้อมันอยู่ข้างๆครับอันนี้ก็เป็นอกไก่เหมือนกัน
นะ
อกไก่คือกระดูกตรงกลางมันกว้างร่องตรงกลางมองไม่เห็นเลยนะไม่เห็นว่านมมันชิดกันเลย
ค่ะ
จะใส่ดันยังไงก็คิดว่าไม่น่าเข้าใช่ไหมเพราะว่าอยู่ห่างกันมาก
อ่า คือดูจากรูปเหมือนแบนไปเลยเนาะ
แบนแบน
อ่า
แต่จริงๆอะวัดได้นะวัดได้สัก170
มาก
180ซีซีอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่ามันกระดูกอกไก่นี่แหละมันคือปัญหาที่ทำให้หน้าอกอะกว้างแล้วก็ห่างนมห่าง
อือหือ
ก็เสริมหน้าอกนะทำใต้กล้ามเนื้อก็จะเกิดปัญหาว่ายังไงมันก็ห่างต่อไปเรื่อยๆ
มันจะห่างอ่า
ใช่ใช่อันนี้ต้องทำเหนือกล้ามเนื้อ
อ่า
แล้วก็จะทำให้นมชิดขึ้นนะครับก็ถ้าเหนือกล้ามเนื้อก็แนะนำ
ค่ะ
Motiva นี่แหละครับจะตอบโจทย์ที่สุดเพราะว่ามันป้องกันพังผืดได้แล้วก็มันความนิ่มอะไรเงี้ยมันก็ดูเจลเต็มแล้วก็ความเป็นธรรมชาติสูงนะครับ
อืม จะเป็นธรรมชาติที่สุด โอเคเนาะ
ก็สามารถเลือกได้ทั้งทรงกลมหรือว่าทรงกึ่งหยดน้ำเป็นเออร์โกก็ได้จะฉีดไขมันก็จะเพิ่มความทำเป็นธรรมชาติมากขึ้นไปอีกในคนผอมในคนตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อือหือ
แต่ว่าถ้าจะไม่ฉีดก็นิดหน่อยอาจจะเห็นขอบเห็นอะไรบ้างแต่ว่าถ้าพอจะเป็นคนมีเนื้อแล้วเราไม่คิดว่าจะไปลดน้ำหนักจนผอมมากเกินไปนะ
ค่ะ
หมอว่ามันก็ยังพอทำได้เนาะที่จะใส่ Motiva ทรงกลมไปอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ต้องเลือกขนาดให้ดีเพราะว่าซิลิโคน Motiva เนี่ยสำคัญที่สุดเลยก็คือมันต้องวัดขนาดให้พอดีเป๊ะเลยเพราะมันจะต่างกับซิลิโคนอื่นๆหมอคนไหนที่ถนัดทำพวก
อืม
Mentor หรือว่าซิลิโคนผิวทรายยี่ห้ออื่นเซปปี้ยูโรพอมาทำ
อืม
Motiva แล้วก็เกิดปัญหาได้
อื
เพราะว่าไปวัดไซส์ใหญ่เหมือนกับซิลิโคนอื่น
ม ทั่วไป
ซึ่งไม่ได้ต้องเป็นคนละเอียดในการหมอต้องละเอียดในการที่จะวัดให้พอดีเพราะว่าถ้ามันไม่พอดีเราก็บอกว่าโอ้พอดีแล้วหมอว่าพอดีแล้ว300หมอว่า300
ใช่คุณหมอว่าละเอียดมาก
400พอดีอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ได้มาวัดจริงๆว่าจริงๆแล้วเนื้อมันหนาเท่าไหร่ความกว้างของ
อืม
หน้าอกเราเท่ากันหรือเปล่านะซ้ายกับขวากระดูกเราเท่ากันหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้ามันเล็กไปหน่อยมันหรือว่ามันจะใหญ่เกินไปหน่อยเนี่ยมันบางทีมันก็มีปัญหาเหมือนกันถ้าเกินไปนิดเดียวมันก็ไหลง่าย
อืม อ่า
แฝดง่ายผิดทรงง่าย
ค่ะ
นมหล่นง่ายอย่างเงี้ยนะครับถ้าไม่ละเอียดเป๊ะจริงๆเนี่ยมีสิทธิ์เบี้ยว
อ่า เป็นยังไงบ้างคุณหมายพอเราแบบได้ทำไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ปัญหาเดิมใช่ไหมคะก็คือเราไม่มีความมั่นใจเวลาเราใส่เสื้อผ้าตัวเล็กๆอะไรอย่างนี้มันไม่สวยอะค่ะมันไม่แล้วคราวนี้พอเราได้แบบทำแบบไซส์พอดีตัวใช่ไหมคะแบบมันใส่เสื้อผ้าสวยขึ้นเพราะเราอยากได้ลุคที่น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องเน้นเซ็กซี่อะไรมาก
อืม อืม คือปกติเราก็จะเป็นคนใส่อย่างเงี้ยแหละเสื้อครอปเสื้อสายเดี่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
น่าอะไรแบบนี้ ใช่ค่ะแล้วก็แบบตามเทรนไปอย่างเงี้ยค่ะ
เสื้อแบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่400ซีซี
ใช่
อ่า
พอใส่แล้วก็คงจะดูอ้อบล็อกเลยใช่ไหมครับ
มันจะดูแบบ ใช่ค่ะมันจะดูแบบโป๊ไปเลยอะค่ะ
อืม อืม
สาวรุ่นใหม่ที่เหมือนใช้ชีวิตปกติอ่ะไม่ได้แบบต้องทำงานแต่งตัวเซ็กซี่อย่างนั้นนะเดี๋ยวนี้จะใช้เทรนด์
อืม
ไซส์มาตรฐานไซส์ธรรมชาติกันมากขึ้นไซส์ไม่ต้องใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอีก อย่างหนึ่งคือแบบเอฟเฟกต์ในระยะยาวด้วยอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดไซส์ใหญ่มากหนูกังวลว่ามันจะแบบ
อ๋อ
ปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเกินตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
คุณหมายดูแลตัวเองยากไหมเพราะเราอยู่ไกลด้วย
ไม่ยากเลยค่ะ ไม่ยากเลยค่ะแบบก็คือแบบจะบอกว่าแบบไม่เจ็บเลย
อืม
เป็นการทำศัลยกรรมที่ไม่เจ็บเลยคือทำจมูกยังเจ็บกว่า
อืม อื
อ๋อ
ม
<laughs> จริงๆค่ะคือแบบ ชิลมากค่ะเสร็จแล้วก็แบบขึ้นแท็กซี่กลับเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พักฟื้นก็แบบ
อื ม
ก็มีคนดูแล ช่วงแรกๆแค่2 วันแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดนึงไม่เยอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราอยู่กรุงเทพสักพักหนึ่ง
แบบแต่ก็ช่วยเหลือตัวเองได้ หนูอยู่กรุงเทพ10 วัน
อ่าฮะก็
อืม
อยู่จนตัดไหมอะไร
จองโรงแรมอะไรใกล้ๆคลินิกไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อยู่ใช่ค่ะอยู่บ้านญาติ
อ๋อฮะฮะซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องแบบไปนอนโรงพยาบาลแน่ๆยืนยันว่าไม่ได้เจ็บต้องให้ใครมา
อืม
หนูคิดที่หนูดูรีวิวมาคือไม่มีใครบอกว่าเจ็บมากต้องจะนอนโรงพยาบาลอะไร
พยุงขนาดนั้น
อืมหมายถึงของทำที่
ไม่
Dream ใช่ไหม
ค่ะที่ดรีมคลินิกนะคะ
อืม แล้วเราดูแลตัวเองยากไหมในการใส่สายเดย์หรือว่าการที่แบบเราจะต้องมาแบบ ทำแผลเองต้องทำอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ค่ะไม่ยากเลยค่ะก็คือแบบไม่เจ็บนะคะวันที่ถอดสายเดนก็คือไม่เจ็บอย่างที่เราคิดไว้
อือหือ
ค่ะตัดไหมก็ไม่เจ็บค่ะ
อืม
อืม
นะคะเราเรื่องแผลล่ะเราซีเรียสไหมว่าอุ๊ยแผลมันจะต้องแบบอยู่ตำแหน่งไหนมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ อยากได้แผลที่แบบอยู่ที่ใต้ราวนมค่ะแบบเพราะว่าแบบมันอยู่จุดที่ไม่มีใครสังเกตเห็นนะคะเพราะเคยเห็นของบางคนที่จักแร้อย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นรอยชัดเจนอยู่นะคะ
อืม อืม อืม
เราก็เลยเลือกใต้ราวนมค่ะมันก็ดู
แผลนี้ก็กลืนไปแล้ว <laughs> หาไม่เจอแล้ว
<laughs> หาไม่เจอแล้ว
กี่เดือนนะกี่เดือนนะ
8 เดือนค่ะ
8 เดือนหายไปหมดแล้ว
8 เดือน แล้วแผลอย่างเงี้ยคุณหมอมีการทำยังไงบ้างให้มันออกมาแล้วแบบมันเนียนไปได้ขนาดนี้อะคือแผล
แผลเล็กมากๆค่ะแล้วแบบคุณหมอก็ให้แผ่นแปะอย่าง
ปิด ซิลิ
อืม
เงี้ยค่ะใช่ค่ะ
โคนแผ่นปิดแต่แผลเป็นแต่จริงๆแล้วสำคัญที่สุดก็คือการเย็บแผลตั้งแต่แรกแล้วแหละจริงๆก็
ใช่
ค่ะ
มามันสำคัญมาตั้งแต่การ
อืม
ส่องกล้องผ่าตัดแล้วล่ะ
อืม
ถ้าผ่าตัดส่องกล้องอ่ะรูมก็เล็กลงการบอบช้ำมันน้อยแผลมันเล็กก็ข้างในก็หายเร็วด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งคือเทคนิคการเย็บแผลก็ต้องคือถ้าเลือกเป็นแพทย์ที่เป็นเฉพาะทางศัลยแพทย์ตกแต่งเขาก็มีการเรียนแบบเทคนิคการเย็บแผลที่มันเป็นขั้นสูงขึ้นมา
อืม ใช่ใช่
รวมทั้งอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือแล้วก็ไหมในการเย็บแผลก็สำคัญเนาะเพราะว่า
อืม
อืม
ถ้าบางทีที่เขาทำราคาถูกๆแล้วก็ลดต้นทุนเนี่ยบางทีไหมเขาก็ใช้แบบเอาถูกๆหน่อยแล้ว
อืม
ใช
กันของจีนก็ได้อะไรเงี้ยมัน
่
อืม
ก็จะแผลมันก็จะไม่ดีเพราะว่าไอ้
จริงค่ะ
reaction ของคือปฏิกิริยาของไหมต่อเนื้อเยื่อเนี่ยมันก็จะสูงกว่า
ค่ะ
หมอก็ใช้แต่ของอเมริกาทั้งนั้นเลยของยี่ห้อจอห์นสันอะ
อ่า
ไหมมันจะดีกว่าการเกิดปฏิกิริยาทั้งหลายเนี่ยมัน
อืม
ค่ะ
น้อยครับมันก็จะ
อืม
แผลมันก็จะสวยแผลมันก็จะติดดีเงี้ยนะครับที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือการดูแลเนาะหลังผ่าตัด
อ่า ค่ะ อืม
ทั้งคนไข้ดูแลเองแล้วก็หมอดูแลเนาะคนไข้ก็ต้องดูแลเองเนาะเพราะว่าต้องมีทาเจลซิลิโคนติดแผ่นซิลิโคนตามที่สั่งปกติจะติดเป็นประมาณปีหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
อื
อืม
ม
แต่ถ้าคนเป็นคีลอยด์ง่ายก็ต้องเป็น2ปี
อ่า
แต่ว่าถ้าคนเป็นน้อยๆอ่ะ6
แต่ว่าคน
เดือนก็พออย่างเงี้ยแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
ใช่ มันไม่เท่ากัน
ใช่ใช่อันนี้ขึ้นกับกรรมพันธุ์เลยจริงๆนะ
อืม
ส่วนหนึ่งของแผลที่ดีไม่ดีนี่ก็เป็นกรรมพันธุ์ด้วย
ค่ะ อืม
แต่อีกครึ่งหนึ่งอ่ะมันคือฝีมือหมอ
อืม
แต่อีกครึ่งหนึ่งก็คือของคนไข้นั่นแหละแต่ละคนอ่ะกรรมพันธุ์มาไม่เหมือนกันบางคนเป็นแผลเหมือนกันแค่2-3 สัปดาห์เอาหายเรียบไม่มีอะไรแต่บางคน2-3 ปีแล้วนะมันก็ยังอยู่เนี่ยแหละอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ในการเป็นแผลหายหรือ
อืม ค่ะ
มันเป็นคีลอยด์เพราะฉะนั้นถ้าบางคนเป็นคีลอยด์ง่าย ถึงจะเย็บแผลดียังไงก็ยังมีมันมีโอกาส
ใช่
ก็ต้องเข้ามาให้หมอดูเรื่อยๆครับอาจจะมีแบบฉีดยา
ใช่
ลดคีลอยด์อะไรอย่างนี้ไปนะครับอย่าหายไปเลยครับมีปัญหาก็ติดต่อมาได้ตลอดเพราะว่าแอดมินนะติดต่อได้ตลอดนะครับใน
อืม ค่ะ
LINE ใน Facebook เนี่ย
อืมอืม
ติดต่อมาได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าไม่มีก็ มาตามนัดแต่ถ้ามาไม่ได้ก็ส่งรูปมาครับแต่ละคนเนี่ยการหายของแผลไม่เหมือนกัน
อืม อืม อืม
เลือดหยุดง่ายหยุดช้ามันก็ไม่เท่ากันนะเนาะซิลิโคนก็ใช้ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการหายก็จะเวลาไม่เท่ากันหรอกครับ
ค่ะ
บางคนเหมือน2 สัปดาห์ก็ดูปกติไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ได้แต่บางคนนี้1
อืม
เดือนก็ยังต้องมานัดดูทุกสัปดาห์เพราะฉะนั้นก็ต้องเผื่อเวลาไว้นิดนึงเหมือนกันว่า
อ่า ใช่ใช่
เอ๊ะเราอาจจะต้องกลับมาหาหมอทุกสัปดาห์ในช่วงเดือนแรกนะถ้
ใช่ใช่
อืม
าเรามีความผิดปกติของร่างกายหรือว่าหน้าอกมันไม่ได้100%จริงแล้วคุณมายเองก็มีปัญหาเรื่องเลือดหยุดช้าเหมือนกันเพราะหมอก็ตรวจเลือดอยู่
อืม
3-4 รายการที่เป็นเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือดเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
มันก็มีค่าที่สูงกว่าปกติ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะต้องมียาฉีดให้ระหว่างผ่าตัดแล้วก็มีความระวังในการที่หยุดเลือดให้ดีขึ้นใส่สายระบายเลือดให้
อื ม
ค่ะ
อาจจะนานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเช็คให้ละเอียดมากขึ้น
อืม สุดท้ายให้คุณใหม่ฝากละกันว่าประทับใจอะไรบ้าง
รู้สึกว่าคิดไม่ผิดนะคะที่เลือก Dreamclinicth นะคะเพราะว่าอันดับแรกคือได้ทรงที่เราต้องการเลยค่ะอันนี้คือแล้วก็เราปลอดภัย
อืม
ดูแลตัวเองง่ายอย่างเงี้ยค่ะก็อยากฝากทุกคนนะคะที่แบบสนใจที่จะทำหน้าอกไซส์พอดีตัวนะคะก็
อืม
เลือก Dreamclinicth ได้เลยนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เสริมหน้าอกเป็นการผ่าตัดใหญ่อย่างที่คุณไมค์เคยบอกว่าคุยกันเมื่อกี้ว่าเราก็อยู่ต่างจังหวัดเราก็ต้องหาเลือกนิดนึงว่า
ใช่ค่ะหนูก็ยอมจ่าย
ยอมจ่ายมันก็มีแค่โรงแรมแล้วมีค่าเดินทางอะไรอย่างเงี้
ลงมา
อืม
ยนะก็แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเนาะเพราะว่าผ่า
ค่ะ
อืม
ตัดใหญ่เนี่ยมันก็
ครั้งหนึ่ง
ต้องเลือกหมอเลือกหมอเฉพาะทางต้องเลือกคลินิกที่เขาดมยาวิสัญญีอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
ใช่
อืม
เทคนิคการผ่าตัดก็ต้องทำให้ดีเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเน้นแต่ทำถูกๆบางครั้ง เทคนิคไม่ดีเงี้ยเกิดพังผืด
ค่ะ ใช่
งานก็ไม่ดีแก้นี่ก็แบบยากเนาะมีทั้งพังผืดทั้งผิดทรงหัวนมไม่เท่ากันนี่ก็เจอกันเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเราเลือก ตั้งใจเลือกมีเวลาในการศึกษาแล้วก็เลือกให้ดีเนี่ย
ใช
สำคั่ญกว่าที่รีบทำเวลา
อืม
น้อยๆแล้วก็จะหรือว่าจะทำแต่ราคาถูกๆอะไรเงี้ยมันจะทำก็ศึกษาให้ดีนะครับเพราะว่า
ใช่ใช่ ค่ะ
เสริมหน้าอกก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
โอเคนะคะก็ถือว่าการเลือก4ปีเนี่ยไม่ผิดหวังเลยจริงๆแล้วก็ได้อย่างที่ต้องการยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณไมค์แล้วก็คุณหมอทรงยศมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinicth นะครับ Dreamclinicth ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinicth นะครับขอบคุณครับ